หก สมุนไพรตัวช่วยสูตรเด็ดริดสีดวงสลาย ตำรับสมุนไพรอัดเม็ดคำหลวงริซซ์ตอนที่สอง ส่วนผสมตัวที่สี่ พริกไทยดำ ถือได้ว่าเป็นพืชที่ให้คุณประโยชน์แก่มนุษย์อย่างมาก เพราะสามารถเป็นทั้งเครื่องปรุงชั้นเลิศที่นิยมไปทั่วโลก และยังสามารถเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณรักษาและบำบัดโรคกลุ่มอาการทางระบบทางเดินอาหาร มีสรรพคุณบรรเทาอาการปวดท้อง จุกเสียด แน่นเฟ้อจากอาหารไม่ย่อย เนื่องจากธาตุไม่ปกติ ส่วนผสมตัวที่ห้า กระเทียม ในกระเทียมมีสารอัลลิซิน ซึ่งเป็นสารที่ให้กลิ่นฉุน อันเป็นเอกลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งสารตัวนี้จะออกฤทธิ์ให้สรรพคุณทางยาที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ทั้งช่วยลดการอักเสบ รักษาอาการคันให้หายได้ กระเทียมยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วย และส่วนผสมตัวที่หก เจียวกู่หลาน เจียวกู่หลานมีโครงสร้างโมเลกุลและสารอาหารคล้ายกันกับที่พบในโสมอีกหลายชนิด ดังนั้นจึงมีประโยชน์และสรรพคุณมากมายเช่นเดียวกัน ทั้งช่วยชะลอความเสื่อมโทรมของเซลล์ในร่างกาย ต้านการเกิดอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ แก้ปวด ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน และลดอาการแพ้ รักษาแผลในกระเพาะอาหาร ยับยั้งการเติบโตของเนื้องอกและมะเร็ง เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเซลล์ เสริมสร้างเซลล์ไขกระดูก และเม็ดเลือดขาว คำหลวงริซซ์ สมุนไพรธรรมชาติแท้ๆ อัดแน่นจัดเต็มในรูปแบบเม็ดกลม ช่วยรักษาริดสีดวงชะงัก ไม่ว่าระยะไหน ริซซ์เอาอยู่ สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก สาม แปด สอง แปด เก้า หนึ่ง หรือ ไลน์ แอดคำหลวง ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ